สวัสดีจ้าทุกๆคน ตอนนี้ลวนก็อยู่ที่หน้าบ้านของลวนเองนะจ๊ะ ลวนจะพาทุกๆคนมาดูในถังสีดำๆนั่นนะจ๊ะทุกๆคนจ้า อันนี้ก็เป็นถังที่รองน้ำนะจ๊ะ อากาศมันหนาวมากนะจ๊ะทุกๆคน ลวนจะพาทุกๆคนมาชมว่า นี่จ้ะอะไรจ๊ะ อันนี้ก็ <laughs> เป็นน้ำนะจ๊ะทุกคนจ๋า น้ำแต่พอดีอากาศมันหนาวมากนะจ๊ะทุกคน ก็เลยน้ำในถังสีดำนี้ ก็เลยกลายเป็น นี่จ้ะ กลายเป็นน้ำแข็งนะจ๊ะทุกๆคนจ้ะ เป็นแผ่นน้ำแข็งจ้ะ อืมทุกคนจ้าเดี๋ยวลวนยกให้ดูนะจ๊ะ อืมโอ้นี่จ้ะทุกคนจ้า เป็นแผ่นน้ำ ออกมาเหมือนกระจกเลยจ้ะ เพราะว่าอากาศหนาวมากจ้ะ เมื่อวานยิ่งหนาวกว่าวันนี้นะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้อากาศก็รู้สึกจะประมาณหนึ่งองศา อ่าสองสามวันที่แล้วก็ลบจ้ะ ลบสอง ลบหนึ่ง แต่ลวนก็ ไม่ได้มาถ่ายวิดีโอจ้ะ พอดี ตอนนี้อากาศมันก็ อ่า หนึ่งองศานะจ๊ะ แต่ก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะจ๊ะทุกๆคน นี่จ้ะ ทุกคนจ๋า เป็นเหมือน แก้วเลยนะจ๊ะ แผ่นแผ่นกระจกเลยจ้ะ แต่เป็นน้ำ น้ำมันหนาวก็เลยจับตัวเป็น แผ่นอย่างนี้นะจ๊ะ เมื่อวานนี้ตอนลวนมาดูก็รู้สึกจะ แผ่นจะหนากว่านี้นะจ๊ะ เพราะว่าลบติดลบนะจ๊ะ แต่วันนี้ก็ไม่ติดลบจ้ะ วันนี้ก็ หนึ่งองศาจ้ะ คิดว่าสูงสุดวันนี้จะเป็นสามองศานะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์จ้ะ ตอนนี้ลวนก็ ตอนที่ลวนถ่ายคลิปนี้ก็เป็นเวลาก็เกือบจะเก้าโมงเช้านะจ๊ะทุกๆคน นี่จ้ะ นี่จ้ะทุกคนโอ้ อืม จ้ะ บรรยากาศความหนาว หนาวมากก็ให้น้ำใน กระถางสีดำนี้ เป็นแผ่นน้ำแข็งได้นะจ๊ะ อืมจ้ะ ทุกคนจ้ะ อืม อืม ลวนก็ขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะทุกๆคน ที่มารับชมคลิปของลวนจ้ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขนะจ๊ะ คลิปนี้ลวนก็ขอจบไว้แค่นี้นะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้ะที่มารับชม สวัสดีจ้า บ๊ายบาย